现在呢，就让我们的หลิงออม来说一下粉丝可以期待的作品。然后หลิงหลิง就说：“那先让我们的ออม来说一下他的新作品吧。”
ค่ะ นอกจาก Only You นะคะ ตอนนี้มีภาพยนตร์ออกมาแล้วค่ะ
除了 Only You 的电视剧以外，还有电影哦。
ภาพยนตร์มีชื่อว่าแต่งมั้ง
这个电影叫做《แต่งมั้ง》。
ละออมนะคะ รับบทเป็นน้องออมค่ะ ชื่อเดียวกันเลย
ออม 饰演น้องออม，同一个名字诶。
โดยบังเอิญ ใช่ ค่ะ ก็อย่าลืมเอ่อฝากด้วยนะคะ เป็นภาพยนตร์ค่ะ เข้าเดือนมีนาคมนี้นะคะ
所以呢，多多支持一下我们ออม的新电影哦，三月份就已经上映了。
ไปดูไหมไปดูไหม เหมาลงเลยใช่ไหม พูดแล้วนะ
เหมาลงเลยเหรอคะ มันจะดีเอานะคะ เหมาลง มันจะดีเอานะคะ
ออม说：“你们要包场吗？那就太好了。”
ฮะ
อ่าโอเคให้หลิงฝากผลงานหน่อยครับหลิงครับเรียนเชิญ
ค่ะให้พี่หลิงฝากผลงานค่ะ
ของหลิงนะคะก็ ขอบคุณครับ หนังยังไม่มี มีเพียงเธอ ทางช่องสาม
เพียงเธอทาง
ช่องสา
ช่องสามกดสามสิบสาม
ม ใช่ค่ะแล้ว
ดูมือถือกดสาม plus
อ่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถติดตาม ไอ จี ได้หลิงหลิงควอง แล้วก็ฝาก The Touch Clinic ด้วยนะคะ